มหกรรมความสำเร็จการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี มุ่งเน้นให้ประเทศไทยสามารถยกระดับการพัฒนาให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ ประเทศมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศพัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จังหวัดสุโขทัย ภายใต้การอำนวยการของนายสุชาติ ทีฆสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยดำเนินการจัดตั้งศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดสุโขทัย และระดับต่างๆพร้อมบูรณาการส่วนราชการทุกส่วนราชการ และมอบหมายให้นายอำเภอทั้ง เก้า อำเภอ ผนึกกำลังกับ เจ็ด ภาคีในพื้นที่ ลงพื้นที่กำกับดูแลครัวเรือนเป้าหมาย ร่วมกับทีมปฏิบัติการระดับตำบล และทีมพี่เลี้ยง พัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนทั้ง ห้า มิติ ได้แก่ มิติรายได้ มิติความเป็นอยู่ มิติสุขภาพ มิติการศึกษา และมิติการเข้าถึงบริการภาครัฐเพื่อร่วมกับครัวเรือน เป้าหมายวิเคราะห์สภาพปัญหา ร่วมหาทางออกโดยใช้ปฏิบัติการ สี่ ทอ ประกอบด้วย ทัศนคติ ทักษะ ทรัพยากร และทางออก จังหวัดสุโขทัย ได้ดำเนินการขับเคลื่อนภารกิจจนประสบผลสำเร็จ และสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของครัวเรือนเป้าหมาย จำนวน สามพันสองร้อยยี่สิบแปด ครัวเรือน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนี้ อำเภอเมืองสุโขทัย จำนวน สี่ร้อยหกสิบสาม ครัวเรือน อำเภอกงไกรลาศ จำนวน สี่ร้อยสี่สิบเก้า ครัวเรือน อำเภอคีรีมาศ จำนวน สอ ร้อยห้าสิบห้า ครัวเรือน อำเภอศรีสำโรง จำนวน ห้าร้อยหก ครัวเรือน อำเภอสวรรคโลก จำนวน ห้าร้อยห้า ครัวเรือน อำเภอศรีสัชนาลัย จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสาม ครัวเรือน อำเภอศรีนคร จำนวน เก้าสิบสาม ครัวเรือน อำเภอทุ่งเสลี่ยม จำนวน สี่ร้อยสิบเจ็ด ครัวเรือน และอำเภอบ้านด่านลานหอย จำนวน สี่ร้อยเจ็ด ครัวเรือน จังหวัดสุโขทัยยังคงมีความมุ่งมั่น ทุ่มเท ในการร่วมกันแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในทุกพื้นที่ และได้จัดทำโครงการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมมหกรรมความสำเร็จการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเผยแพร่ผลสำเร็จของการดำเนินงานในทุกพื้นที่ พร้อมเชิดชูเกียรติและสร้างขวัญกำลังใจให้หน่วยงานภาคีและครัวเรือนต้นแบบ เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนงานให้ไปสู่เป้าหมายการพัฒนาให้ครัวเรือนเป้าหมาย สามารถดำรงชีวิตได้อย่างอยู่รอด พอเพียง และยั่งยืนสืบไป